นี่จ้านี่จ้าเนื้อแห้งเนื้อแห้งปิ้งแล้วแล้ว <laughs> มาเด้อมาเด้อนี่เนื้อแห้งพอได้กินอยู่เด้อปิ้งใส่เตาผิงย่างเออเอาเอาเอาเนื้อแห้งตากหน้าเตาผิง <laughs> นี่ปิ้งสุกแล้วจ้ามามามากินน้ำกันสิตำบังหุ่งหนึ่งข้าวเหนียวกินกับปิ้งเนื้อแห้งมาเด้อจ้าถ้ากินน้ำกันเด้อ <laughs> นี่ได้กินแล้วเด้ออุ้ยมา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 ตำมะฮุ่งแล้วละจ้าอุ้ยกวาดคกแซ่บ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 ตำมะฮุ่งปิ้งเนื้อพี่น้องข้าวเหนียวสุกแล้วข้าวเหนียวสุกแล้วมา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 พี่น้องหนึ่งข้าวเหนียวเมืองนอกแล้วหนึ่งใส่อันนี้แหละกินกระตำมะฮุ่งปิ้งเนื้อเด้อมาเด้อมาเด้อจ้ากินน้ำกันเด้อหนึ่งข้าวเหนียวสุกแล้วข้าวเหนียวเมืองนอกเด้อพี่น้องเด้อบ่คือเมืองไทยเด้อบ่มีอันใส่ข้าวใส่ใส่นี่แหละอุ้ยฮ้อนๆเลยมากินน้ำกันเด้อจ้ามาจ้ามาจ้ากินข้าวน้ำกันจ้านี่ปิ้งเนื้อปิ้งเนื้อแห้งกับตำมะฮุ่งจ้าเห็นอยู่บ่มามาแซ่บๆน้ำกันลูกชายใหญ่จ้าสวัสดีครับนะลูกลูกชายน้อย
แซ่บปากคักคัก
<laughs> สวัสดีครับลูก
สวัสดีครับ
นานๆได้กินข้าวเหนียวพี่น้องปิ้งเนื้อแห้งตำบังหุ่งข้าวเหนียวโอ้ยเข้ากันขนาดมาเด้อมาเด้อจ้ามากินน้ำกันจ้าแซ่บๆน้ำกันจ้าสามแม่ลูกโอ้ยโอ้ย <laughs> มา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 แซ่บๆน้ำกันเด้อจ้าพี่น้องเอ้ยแซ่บๆตำบังหุ่งปิ้งเนื้อมาแล้วป้าป้ามาแล้วมามามาพี่น้องลูกชายมาจากโรงเรียนหิวบ๊ายบาย นานๆจะได้กินข้าวเหนียว แซ่บหลายบ่ลูก
ครับ
หิวข้าวมาแต่โรงเรียน มากินน้ำกันเด้อจ้า มีตอนปลาแดกน้ำเด้อนี่ มามาจ้ำปลาแดกน้ำกัน <laughs> มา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 กิน กินก่อนเด้อจ้า กินก่อนเด้อ มากินน้ำกันเด้อสุขุสุขคน มากินน้ำกันเด้อค่ะ ไปแล้วไปแล้วกินก่อนกินก่อน <laughs> จำปลาแดกน้ำกันพี่น้อง อู้แซ่บแซ่บ ลูกชายมาแต่โรงเรียนหิวข้าวแห้ง พากันหิวข้าว จำปลาแดก ข้าวเหนียว มามามากินน้ำกัน <laughs> หิวหิวหิว